วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันมีสมาชิกราชสกุลคณะบุคคลสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติชมรมพิพิธภัณฑ์สยามตลอดจนประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาจากต่างจังหวัดตั้งแต่ช่วงเช้าอาทิจังหวัดนครศรีธรรมราชนครสวรรค์นราธิวาสและนนทบุรีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งทรงเปรียบดั่งพระแม่แห่งแผ่นดินที่ทรงรักและห่วงใยเหล่าพสกนิกรชาวไทยและทรงเป็นดั่งดวงประทีปนำทางให้ผ้าไทยกลับมามีชีวิต ทั้งนี้ระหว่างวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2568 จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีครบ 100 ปีและวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ 100 ปีจึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโดยจุดคัดกรองปิดเวลา 13 นาฬิกาและเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกา